นางตานี พรายในเงาใบกล้วย ในป่าลึกของสยามเมื่อครั้งโบราณ มีต้นกล้วยตานีขึ้นเรียงรายริมลำธาร ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานกันว่า ต้นกล้วยตานีบางต้น ไม่ได้มีแค่รากกับใบ แต่มีวิญญาณอาศัยอยู่ด้วย นางตานีคือภูตสาวที่เกิดจากโอปปาติกะ วิญญาณที่ไม่ได้ไปนรกหรือสวรรค์ แต่ผุดขึ้นมาในโลกมนุษย์ทันทีหลังความตายด้วยแรงอาฆาตหรือความผูกพันบางอย่าง ว่ากันว่า เธอเคยเป็นหญิงสาวผู้ถูกหักหลัง ถูกชายคนรักทอดทิ้งในยามตั้งครรภ์ เธอเสียชีวิตใต้ต้นกล้วยตานีในคืนเดือนดับ เลือดของเธอซึมลงดิน และกลายเป็นรากวิญญาณที่ฝังแน่นในต้นไม้ จากนั้นมา ทุกต้นกล้วยตานีที่ขึ้นในบริเวณนั้น จะมีเงาหญิงสาวในชุดไทยสีเขียวอ่อน ผมยาวดำสนิท กลิ่นกายหอมดอกกล้วย ยืนอยู่เงียบๆใต้แสงจันทร์ เธอไม่ทำร้ายใคร ถ้าไม่ถูกลบหลู่ แต่ถ้าชายใดล่วงเกินหรือหักหลังเธอ จะไม่มีวันได้กลับออกจากป่านั้นอีกเลย หลายคนเชื่อว่า หากต้นกล้วยตานีออกปลีตรงกลางต้น แปลว่ามีพรายสิงอยู่ และหากฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทย ยืนใต้ต้นกล้วย แปลว่าเธอกำลังเลือกใครบางคน คุณเคยเดินผ่านต้นกล้วยตานีในยามค่ำคืนไหม แล้วคุณแน่ใจหรือว่า ใต้เงาใบนั้น ไม่มีใครกำลังมองคุณอยู่